เคทุกคนนะวันนี้เราอยู่เกมน่ารักมากทุกคนเกมนี้มีชื่อว่า Echocalypse ทุกคนคือเป็นเกมที่แบบโอ้โหโคตรน่ารักเลยทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะตอนนี้คือผมอยู่เซิร์ฟซีคิดนะทุกคนก็สามารถเข้าเซิร์ฟตามผมได้เลยนะทุกคนไป
Okay.
นี่เลยฮะทุกคนโอ้โหแค่หน้าล็อบบี้ก็มีตัวน่ารักมาต้อนรับแล้วทุกคนนะเป็นไงแต่ว่าสมากิซันน่ารักกว่าอยู่แล้วอืมแล้วโอ้โหเป็นการเขินด้วยนะไม่ได้ไม่ได้สมากิซันน่ารักกว่านะโอเคมาเราวันนี้คือเราทำการไปสุ่มมาฮะทุกคน นี่เลยฮะทุกคนนะว่าดีค่าสุ่มนะทุกคนผมทำการใช้สามสิบชิต้าในการสุ่มมาผมขอระดับ เอส เอส อาร์ แล้วกันนะทุกคนมีโอกาสออกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ว่าไม่เป็นไรขอแค่ตัวนั้นละพอ มาฮะคือผมลืมเปิดเสียงแอนิเมชันนะทุกคนคือโคตรเศร้าอ่ะแต่ไม่เป็นไรฮะทุกคนผมขอแค่ตัวน่ารักมาก็พอมาโอ้โหโคตรสวย นี่แค่นะทุกคนตัวแรกนี่คือเชอรี่ผมไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะแต่ว่าไม่ค่อยมีคนใช้อะไรแฮะโอเคมาตัวต่อไปเลยฮะ เฮ้ยเพียรอตโอ้โหโห เออโดนใจหลายคนนะเนี่ยนี่คิวรีน่าโอ้โห มีคาถาด้วยแฮะนี่นิโกะเอ้ยโรลิมานี่ทีมโรลิน่าสนใจดีนะ มาตัวต่อไปโคยาม่าโดเชนโอเคตัวนี้ผ่านไปเนาะนี่โอ้โหลูก้าโอ้โหเดี๋ยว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 ยูทูบคอมเมนต์แจ้งอะไรมาใช่ไหมโอ้ลูก้านี่โคตรโดนใจหลายคนแน่นอนคาเยนลูซิเฟอร์ลินมาโอเคฮะเฮ้ยลูก้านี่ออกแบบมาเกินไปหรือเปล่าน่ารักเกินไปหรือเปล่าฮะโอเคนะมารอบที่สองเลยฮะมาขอตัวน่ารักน่ารักหน่อยนะมา รอบนี้คือหืมเอ้ยสีทองมาเฮ้ยหรือว่าเออาจจะมาฮะทุกคนเฮ้ยนั่นไงว่าเราเชียร์บาโฟเม่ฮะทุกคนโอเคสำหรับผมแล้วถือว่าดีแล้วทุกคนว่าแบบทีมได้นะไม่มีกวางอยู่ข้างหลังด้วยแฮะ ถือว่าเป็นบอสของเกมแล้วเราแฮตติแล้วนะแล้วก็แบบมันน่ารักด้วยไงเห็นไหมน่ารักโคตรเลยทุกคนถือว่าไม่ผิดหวังจริงเลยนะในเกมนี้ฮะมาตัวต่อไปไหนดูสิเนียนหลินเฮ้ยก็ถือว่าโอเคนะคือเลยอยู่เฮซุยโอเคฮะแล้วก็เลเวนไอตัวนี้ผมเห็นมีคนใช้เยอะอยู่นะตัวนี้ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าแต่ว่ารอดูก่อนแล้วกันนะ
Okay.
อืมอ๋อตัวซับคือมันจะข้ามเลยเหรอก็มีลูก้าด้วยแฮะโอเคฮะลูก้านี่คือน่ารักเวอร์ฮะทุกคนมาฮะเข้าสู่รอบที่สามมา อ่าเสียดายไม่ได้เปิดเสียงในเมียอันนี้ข้ามเหมือนกันนะเฮ้ยชาเนซาน่าทุกคนตัวนี้คือผมชอบมากเลยทุกคนเพราะว่ามันมีให้ในเนื้อเรื่องอยู่นะตัวนี้เฮ้ย คูเลนโหโคตรเท่นี่ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยครับเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยคนถือดาบหิมะด้วยนี่วาเลียนเนาะแล้วที่เหลือตัวซับหมดเลย โอเคฮะลูก้ารอบนี้ไม่ออกมาแฮะลูก้านี่คือดีเกินไปนะ โอเคมาเรามาดูเลยดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้าง
Okay.
เออคลิปหน้าผมมาจัดทีมมันดีกว่าทุกคนให้ทุกคนช่วยเลือกเลยเลยกันว่าตัวละครไหนคือน่ารักหรือไม่น่ารักดีผมจะจัดทีมตามแบบความน่ารักแล้วกันนะตัวนี้เอาไว้แบบทีมตัวหนึ่งแล้วกันและแน่นอนว่าส่วนคลิปหน้าเนี่ยมาอีกแน่นอนฮะทุกคนคราวนี้คลิปหน้าเราจะมาทำการจัดทีมเดียวกันและเปิดเสียงเอฟเฟกต์ด้วยไงคือแบบนี้มันโอ้โหไม่มีเสียงเอฟเฟกต์น่ารักเลยฮะโอเคน้องเงานี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับผมอย่าลืมเปิดมาเล่นนะมาเพิ่งเปิดตัวได้สองวันเองฮะทุกคนรวมวันนี้ด้วยนะไปละสวัสดีครับ
Okay.